บักแคนมึงสิไปไส
วางเรียกกูขี้ตัวปากซะเนาะ
ข่อยก็น้องอยู่เด้ มาใส่เฮ็ดประสาทเพิ่งให้อีพ่อแม่
เฮ็ดให้เราปีแล้ว มันไม่เราเป็นสุลต่านในต้องสวรรค์เราบอก
โอ้ยบักเคน ความคิดมึงนี่น้อ กูบอกมึงล้างจานมึงล้างแล้วบ่
ล้างแล้วแล้วจะถวย
อ้ากูก็ทุนแห้งแท้ล้างทอดถ้วยทอดซัก
มันมาล้างงานจะล้างก็ได้ ก็จับหอยได้นี่ไม่ไง
โอ้ยบักเคนเอ้ยงานกว่า
ดังเย็นยังวะ
ซักผ้ามั้งมึงบ่เห็นบ่
เรื่องยังว่างบ่
บ่ว่างว่ากูสิเฮ็ดปราสาทผึ้งซอยแม่กู
เฮ็ดยังภาษาน้ำมันสำคัญตรงไหน
สำคัญตัวเฮ็ดอันให้ญาติพี่น้องเฮาที่ตายไปแล้วคือมันเฮ็ดบุญให้พระพุทธเจ้านำ
ไปเล่นกูนี่ไปม่วนม่วนม่วน
ไปไปไป
ไปกูบ่
ไปไกลตีนกูนี่
วาย เซ็งวะ
เป็นหยัง
ก็มึงดาวไปเล่นน้ำมันมาไป วันแรกยังว่างบ่
จักว่า แม่กูให้กูไปเฮ็ดปราสาทผึ้งแลงนี่ กูขี้คร้านสิไปหาลี้นอนอยู่
บอกก่อน
เอาไปซะ เอา ห่ามาไม่แย่งขนมกูกิน
บักเด็กก็เป็นคนดีเหรอวะให้กินขนมฟรีเว้ย
ยายยายเป็นหยังยายยายเป็นหยังยายยายเป็นหยัง ยายตื่น
ยาย ยายยาย นี่แก ยาย ยายยายเป็นหยังมาพี่ยายเป็นหยัง
บ่รู้อยู่ซื่อยายก็ลงลงไป
เฮ้ยกูรู้มาซอยเนี่ยมาพี่ ยายยาย ยายเจ้าเป็นหยังยายเจ้าเป็นหยัง
เป็นแม่ของแม่มึง
ยายยายยายเจ้าเอาเงินข่อยไปเก็บไปใส่ยาย ยาย ยาย ยายยาย ยาย ยาย
จอดสาราบ่เคนจอดสาราบ่เคน
ยาย ยาย
จอดสาราบ่เคน จอดสาราบ่เคน จอดสาราบ่ ค่าจอดศาลา200
อ้ายขอโทษเด้อ
ขึ้นมาขาเขาพี่ยายปวดละ
อันนี้ผมคนมาถั่วงอกนี่ยาย
เออกูเฒ่าแล้วมึงก็ได้ ขึ้นมาลูกดีขึ้นมาขาเขาพี่
เอาเงินมาก่อนดิ
เออลูกซะก่อนเนี่ย
อาคือเฮียเด้
อิหยังอีกที่นี่
เอานี่น้ำเออเสียซอย
ก็ได้ เฮ็ดไปยายอย่าแนมหน้าหลาย
ขอบใจเด้อบักเคนที่มาเฮ็ดเพียยายเพียพ่อเพียแม่แต่ว่าเป็นหยังคือมาเฮ็ดตอนกูตายแล้ว
เออ ข่อยฮักเจ้ายายคือเก่าหั่นน่ะ
ต่อไปนี้เบิ่งน้องเด้อ ยายบ่อยู่นำแล้วยายไปแล้วเด้อเคนเอ้ยบักหำน้อย
ครับ ยาย